โอ้สุกแล้วพี่น้อง มาไปดึกกินบัดนี้
จ้องลงมาหักเอาไม่ได้บ่พ่อใหญ่เอ้ย หักตบเอาโลดนะแม่ มาเราดึงเฮ้ยนี่ เฮาได้ เฮาได้พ่อใหญ่เฮาได้ ดึงมา เอาพ้ามาฟันปบเอาโลดนะแม่ พ้าเอาเฮามาฟันเอาพ่อใหญ่เอ้ย นี่ยะได้หั่นน่ะ มันระยะไปเลยหั่นน่ะดึงไว้นะ
หักเอาเลย
ฮะ
ไม่ใช่หักเอาเลย
หักไม่ได้แล้วไม่ใหญ่ยาน
ไม่ใช่บ่ยานเด้อ
ที่เหลือห่างมิมน่ะเดี๋ยวนี้นะ
นี่
โอ้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ย ห่างมิมพุ่นน่ะ เอามือมันนะ เอา เดี๋ยว เอาจ้องมังดู หักตบรถพ่อใหญ่เอ้ย โอ้ยคันเอาพ้ามาก็จอดบาทเดียวเท่านั้นแหละไปเอาพ้าไป ทางที่ดี
เหมือนพ่อใหญ่นะ
แน่ไปเอาพ้ามา โอ้ยพุ่นน่ะ พ่อใหญ่พ่อใหญ่ปาก่อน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  ไปก่อน
น้ำมันยังไง
โอ้ย เตะวุ่นๆบางหันมันมีออกเมิด โอ้ย
แม่นกวาดนะ ฝีมือใช้ได้อยู่บ่
ใส่ได้อยู่คักอยู่คักอยู่ โอ้น้ำมันบ่นั่นนะเอาน้ำมันเถอะ
หมดแล้วแม่ใหญ่เอ้ยบ่ได้บุญได้หยังบัดนี้
เบิดเลยบ่ ปิ้งเสด็จกับป่าโลดแล้วพ่อใหญ่เอ้ย ปิ้งเสด็จกับป่าเลย
ไฟหมดแล้วมั้ง
เด้ยังอยู่หั่นน่ะ เอาปลาอ้อสะก้อน บิอยู่หั่นแล้วน้ำมันอย่าไปโอ้ยเอามือเอาอย่ายับถุงมือน่ะโอ้ยสกปรก ใหญ่นี่
โอ้ยไก่การเป็นมาอีกแล้ว
เอา บิอ้อสะก้อน ไก่มันก็จะกินน้ำ
มันคือบ่รุดนี่
บิอ้อ บิแห้งๆ สละ ปากใหญ่
ปีน
คุณนะ ปิ้งก็หอมห้อยๆเลยเด้อปลาก็มีได้คุณนะมันเกี่ยวกับปานนี้
งั้นมันไม่ใหญ่เอาจับไม่ใช่ ลองชิมน้ำมันนะหวานบ่ หวานคักมันใหญ่เลย
อาดเป็นตะหวานแห้งเดี๋ยวพ่อใหญ่
น้ำเนี่ย
คักบ่
เดี๋ยวนุ่ย
กินลายเป็นเบาหวานได้พ่อใหญ่
เยอะมันกินมิ้มพ่อใหญ่เนาะ
แซ่บแห้งบ่พ่อใหญ่
ตับ
โอ้ยว้าย <laughs> ต้มไปที่ตะแดนแท้ พริกได้ไหมอันนี้นะ
ไฟมันอ่อนบ่ได้แม่ใหญ่
เสื้อทานอีแน่ โอ้พี่น้องมึงเนี่ย คักอะไรโอ้ยพ่อใหญ่พ่อใหญ่ขนาดอ๋อขนาดอยู่แฮนนะ
ว้าย
เอาทานซะอีก เอาแน่เล็กคีบนะมาคีบขนาดเล็กคีบนะ จับมีได้ได้อันนี้มันเป็นมั่นได้ขนาดเล็กคีบนะล้างเรียบร้อยละ
มันเปื่อยได้มัน
ขนาด ขนาดนั่นละเฮาจับมีได้ได้อันนี้ต้อง
ที่ไหน
นั่นนี่มองสะเขาเบอร์อยู่นี่
พวกนั้นมันเกิดใส่แบบนี้บ่มันกินข้าว
เออสละสวานเอา
เปื่อยได้มันใหญ่
เป้ยแล้ว ไฟแห้งมีได้ได้มิมนะ
บ่ต้องค่อยๆเนาะ
เป็นแต่แซ่บแต่พี่น้องเนี่ย เรื่องไอ้ห้อยอยู่พี่น้องเอ้ย ไฟแห้งมีได้พ่อใหญ่เอ้ยไม่ต้องซื้อดอก เดี๋ยวเอานี่ไปไว้เถอะกันเด้อกินน้ำอยู่แบบแซ่บเลยล่ะ
โอ้ยสุกแล้วพี่น้องโอ้ ไปดึกกินบัดนี้ พุ่นน่ะพ่อใหญ่มือแดงมันนำออก
โอ้ยจนไข่เบิด
พุ่นน่ะ
แล้วมีเป็นอันนั้นมีเสื้อถุงมือแต่ที่แรก
โอ้แต่เก่ามันบ่ค่อยตอดได้แม่ บัดมื้อนี้มันหายบ่ กินผู้เดียวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ไม่ใหญ่ก็บ่กินมิ้มได้แต่เก่า
นี่กิน นี่นะโอ้ยไหม้ได้พ่อใหญ่เอ้ยมึงเนี่ย ไหม้หมดเลย
ไอ้ที่ก็บ่มาบ่ จำน้ำมันก่อนพี่น้องเอ้ย น้ำมันคักเลย เขากำลังนี้มันคักพี่น้อง
คักบอกพ่อใหญ่
หอม
ไม่โพดละมานี่นะ
มือไม่ หอมมือ น้ำมันพี่น้องญาติลงมาขนาด
มีจ้ำแจ่วบ่
ว่าบ่เข้ากัน
บ่
ดูนะนางมันพี่น้องเขาจนพูนอยู่บ่
หั่งมันใหญ่เนาะ คักบ่
ไปเยอะมาเด้อจี้เอ้ย
สมแหนซ้อแดงมันเนาะ โอ้
มี ภาพ
มีได้เจ็บบ่พ่อใหญ่
เจ็บน้อยๆ นี่ สมุนลิ้นตอด
บ่
ไม่ให้มันกินบ่
มันเยอะมิ้ม
ไกลๆ ไม่ใช่เอ้ย คักคักคัก โอ้ พี่น้องเบิ่งเนี่ย นี่แต่นางมันทั้งหมดนะ
เอา
ว้า
จำนำบัดนี้
จำน
<laughs> แจ่วก็มี จำก็มี
ว่าเฮ็ดไปหาเอ็มอุ่นเมื่อย
แซ่บบ่ มีต้องกินกับแนวอื่นได้ จะกินแต่ม่างต่อนี่แหละ แซ่บแฮง
โอ้ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย คำสุดท้ายก็ได้บัดนี้ ครับ ลงไปกินรอบนะ เยี่ยมรอบหนึ่ง
บ่ได้หาแนวกินได้สักมื้อนี้ กินแต่มิ้ม
ไปหาอีกอยู่มื้ออื่นนี่
ฮะ
มื้ออื่นจะไปหามิ้มอยู่
มันแซ่บบ่
แซ่บ เอ้า